พร้อมแล้วครับแห้งแล้วนะครับ น้ำมันถั่วเหลืองนะครับใช้น้ำมันถั่วเหลือง นะใช้น้ำมันถั่วเหลือง เทไปเลยครับ เทให้มันล้นเบ้าเลยครับเทให้มันล้นเบ้าเลย เทให้ทั่วเลยครับทุกหลุม นะฮะให้มันเปียกน้ำมัน ต่อไปน้ำมันมันก็จะ
สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิป วิธีการเผาเบ้า เบ้าเบ้าเหล็กนะครับเบ้าขนมครกนะครับยี่สิบแปดหลุมนะครับโดยใช้น้ำมัน น้ำมันถั่วเหลืองนะครับก็ การเผานะครับก็คือใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะฮะต้องใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็จะเปิดไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็เทน้ำมันให้เต็มเบ้านะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับและสนสำหรับลูกค้าสนใจผลิตภัณฑ์ของร้านตลาดไทแก๊สนะครับซึ่งเป็นเตามีเตาขนมครกมีเตา เตาถ่านไร้ควันอะไรเนี้ยต่างๆเรามีเยอะเลยนะครับก็คุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับก็เชิญชมคลิปนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป การเผาเบ้า เตาทำขนมครกนะครับเผาเบ้ามันนะครับเพื่อว่าการเผาเบ้าเนี่ย จะได้ไม่ติดนะครับเวลาใช้งานนะครับไม่งั้นก็ถ้าเราไม่เผาเนี่ยมันก็ติด การเผาก็คือง่ายๆนะครับใช้ไฟเบาๆล้างเบ้าให้สะอาดนะครับแล้วก็เตรียมน้ำมัน นะ เตรียมน้ำมัน น้ำมันแนะนำให้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับน้ำมันถั่วเหลืองเตรียมเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะลอง เผาให้ดูนะครับก็ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้ ให้แก๊สเผา ให้ร้อนก่อนนะครับให้แห้งให้น้ำแห้งก่อน ครับตอนนี้เราก็ติดแก๊สแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ไฟเบาๆนะครับอันนี้เรามาเผาข้างนอกครับเพราะว่า เวลาเผาเนี่ยกลิ่นน้ำมันมันจะแรง เผาครั้งแรกเนี่ย ร้านผมก็เลยมาเผาด้านนอกร้านนะครับ เพื่อว่ากลิ่นจะได้ไม่รบกวนคนอื่นนะครับเดี๋ยวให้กระทะแห้งพอกระทะแห้งแล้วนะครับก็เอาน้ำมันพืชเทนะให้เต็มให้เต็มเบ้าเลย แล้วทิ้งเอาไว้ประมาณยี่สิบนาที นะครับยี่สิบนาทีให้มันดำๆเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็ใช้ได้เลยใช้ง่ายนะครับ ก็คุณลูกค้าก็ลองลองไปทำกันดูนะครับ หนึ่ง ทำง่าย นะครับขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ทางร้านก็ลองเผาดูลูกค้าก็ใช้ได้นะครับทางร้านก็เคยลองแคะดูก็ไม่ติดครับ เดี๋ยวเราจะเทน้ำมันลงนะครับ พร้อมแล้วครับแห้งแล้วนะครับ น้ำมันถั่วเหลืองนะครับใช้น้ำมันถั่วเหลือง นะใช้น้ำมันถั่วเหลือง เทไปเลยครับ เทให้มันล้นเบ้าเลยครับเทให้มันล้นเบ้าเลย เทให้ทั่วเลยครับทุกหลุม นะฮะให้มันเปียกน้ำมัน ก็ต่อไปน้ำมันมันก็จะใช้ความร้อนนะครับ น้ำมันมันก็จะซึม นะครับ ซึมเข้าไปแล้วก็ทำให้ ไม่ติดกระทะนะ ก็มีหลายหลายแบบหลายสูตรที่เขาแนะนำกันนะครับ แต่ทางร้านตลาดไทยแก๊สก็แนะนำแบบนี้นะครับ แนะนำแบบนี้ นะครับ ให้ทั่วกันเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ครับ ทิ้งเอาไว้ ทิ้งเอาไว้ ให้อยู่กันแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดทิ้งเอาไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ แล้วเราก็เทน้ำมันทิ้ง อันนี้เราก็ใช้ได้เลยนะครับ ไว้นะประมาณสักยี่สิบนาที นะประมาณสักยี่สิบนาที นะครับผมเราก็มา ผมมาเผาริมถนนนี่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีกลิ่นเหม็นเนี่ยจะได้ไม่รบกวนคนอื่นนะ บางทีมันมีกลิ่นกลิ่นแรงอยู่ นะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับถ้าสนใจเตา ทำทำขนมครกนะ ก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับหรือจะให้เราเผาไปให้เลยก็ได้นะครับ ก็ได้เวลาแล้วครับทิ้งไว้ ประมาณยี่สิบนาทีกับครึ่งชั่วโมงนะครับ ไฟอ่อนๆแบบนี้นะครับ ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ก็ ก็เดี๋ยว คุณลูกค้านะครับลองลองทำนะครับ เพียงแต่ว่าล้างเบ้าให้สะอาดนะครับ แล้วใช้น้ำมันพืช แต่เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ แล้วพอใช้ไฟอ่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เอาน้ำมันออกก็ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ล้างน้ำล้างอีกทีหนึ่งแล้วก็ใช้ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ